สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกลับมามองรอบด้านกันกับเรื่องของการนอนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณดำรงแนะนำว่าหนุ่ม
ครับผม
perfect
รามจันดัส ชื่อรามจันดัส
แต่ แต่ว่าตาย
เป็นแปลว่าตายเมื่ออายุ สี่สิบสองนะฮะเพราะตายอย่างที่พูดซ้ำว่าแข็งแรงการศึกษาดีครอบครัวชีวิตอะไรดีหมดทุกอย่างออกกำลังกาย
สี่สิบสองว่าอายุน้อยอยู่เลย ค่ะ
แต่ทำไมตายเมื่ออายุ สี่สิบสอง เขาเรียกว่า they die too young
Too young อ่า
นะฮะเหมือนอย่างไมเคิลแจ็กสันเอลวิสเจมส์ดีน
อ๋อใช่ยังหนุ่ม
เลดี้ไดนะฮะ
อ่าค่ะ
พวกนี้
แต่เลดี้แดน
ปอทฤษฎีปอทฤษฎี
แต่เลดี้แดนนะเขาอุบัติเหตุนะเนาะแต่อันนี้นี่คือสุขภาพอะสุขภาพเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณดำรงจะไม่เล่าใช่ไหมคะ
ฮะฮะ สุขภาพเลยสุขภาพเลย ผมไม่เล่าคนที่จะเล่าเนี่ยชื่อชุมเจตอาริฟหรือชุมเจตนาดีซึ่งคุณชุมเจตเนี่ยเป็นคนไทยแต่เชื้อสายอินเดีย
ค่ะ คุณชุมชื่อชุมนามสกุลเจตนาดีหรือชุมอ๋อ
ชุมเจตอาริฟ อันนั้นนามปากกานามปากกาชุมเจตนาดี
เดี๋ยวไอ้คนชื่อชุมนามสกุลเจตนาดี
ชุมผมตั้งให้เองอะชุมแต่เจตนาดีแต่ก็ชื่อชุมเจตนาก็ชุมชื่อชุมชุมเจต
อ๋อ เจตนาดี อ๋อ เริ่มสับสนตกลงคุณชุมเจตนาดี
เขา เพื่อนของเขาที่อยู่ในอินเดียเนี่ยรู้จักและสนิทกับรามจันดาสที่เราจะพูดถึง
อ๋อเลยจะให้คุณชุมเจตนาดีเล่า
ให้คุณชุมเจตเป็นคนเล่านะครับเชิญครับชุมเจตครับเชิญครับ
อ่ะงั้นเชิญคุณชุมเจตค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อชุมเจตอาริฟนะครับ ผมอยากจะถือโอกาสวันนี้มาเล่าเรื่องนะครับนักบริหาร นะครับ ไอ ที ที่บริษัท เอส เอ พี ที่ได้เสียชีวิตไปแค่ตอนอายุ สี่สิบสอง ปี เนื่องจากหัวใจล้มเหลวเพราะว่าพักผ่อนไม่พอไอ้คำว่าพักผ่อนไม่พอนี่ผมก็ติดใจมากเพราะว่าทำไมคนอายุน้อยพักผ่อนไม่พอต้องเสียชีวิตเร็วขนาดนี้ผมก็ทำการค้นคว้านะครับเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับมิสเตอร์ราเจนดาสนะครับว่าทำไมถึงเขาเสียชีวิตเร็วขนาดนี้ผมก็มีการค้นคว้าจากหนังสือพิมพ์ magazine หลายๆฉบับแล้วก็เพลินผมโชคดีปีแล้วผมไปเมืองบอมเบย์และได้เจอเพื่อนของเพื่อนเขาที่เคยเรียนหนังสือด้วยกันนะครับ ก็ผมจะถือโอกาสนี้อยากจะเอา ประวัติที่ผมได้ ได้จากเพื่อนเขา มาเล่าให้ท่านฟังครับแต่แปลกมากคนนี้นะครับเพื่อนเขาเล่ามาว่าเพื่อนเขาที่ผมได้คุยเขาบอกว่า กับตามที่ผมค้นคว้าเรื่องของเขาว่าคนที่ชอบออกกำลังกายมากออกวันละสองสามชั่วโมง ชอบเล่น เล่นคือเล่นในในในเครื่องเทส treadmill นะครับแล้วก็หรือชอบชอบวิ่งเป็นนักวิ่งมาราธอน เขาก็ออกกำลังกายเต็มที่ สองสาม ชั่วโมงแล้วก็ทำงานเต็มที่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเขามองข้ามไปคือการนอนเขานอนแค่วันละห้าชั่วโมงนะครับแล้วก็เรื่องการนอนนี่ทำให้ ชีวิตเขาสั้นครับเพราะว่า วันหนึ่ง เขาก็ออกมาจากยิม แล้วก็ ฟุบไป แล้วก็ได้เสียชีวิต แล้วหมอก็วินิจฉัยว่าเพราะว่าหัวใจล้มเหลวฉับพลันนะครับตอนนี้ ผมก็ อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับ อยากจะฝากกับผู้ผู้ผู้ชมว่าคือว่าไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียวหรือการ การการ มีมีสุขภาพดีอย่างเดียวเพียงพอแต่ว่าการนอนนะครับก็สำคัญมากนะครับ
จริงหรือเปล่าที่การนอนสำคัญมากและเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตได้ วันนี้เราจะมีผู้ไขข้อข้องใจให้เรานะคะ ได้รับเกียรติจากคุณหมอด้าน anti aging โด่งดังระดับประเทศนะนี่
ครับผมสวัสดีครับ
คุณหมอตนุ
สวัสดีครับ
หมอครับ
ตนุพลวิรุณหการุณนะคะหรือว่าคุณหมอแอมหลายๆคนจะรู้จักถ้าเกิดว่าคนที่ชื่นชอบเรื่องของการดูแลสุขภาพคุณหมอแอมนี่
ครับ
สุดยอดเบอร์หนึ่งมาก
คุณหมอสาขาไหนนะเมื่อกี้พูดเป็นภาษาฝรั่งอะ
anti aging อยู่ Royal Life ของโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
anti aging
ค่ะ
anti-aging ครับ
ชะลอชลาอะไรเงี้ย
ชะลอชะลอวัย
ชะลอความแก่
ชะลอความแก่
ชะลอวัยไกลโรค
ชะลอความแก่
แต่คุณหมอเนี่ยต้องนอนวันละสิบเอ็ดชั่วโมงแน่ๆดูจากหน้าแล้วเนี่ยนะ
อะไรประมาณนี้ หน้าเด้งมาก
ไม่ถึงฮะ
เป๊ะมากเลยจริงๆแล้วการนอนมันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตได้ขนาดนี้เลยเหรอคุณหมอ
การนอนนี่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมากนะฮะเรื่องสำคัญมากว่า
ครับ
คนเราบางทีเนี่ยเราเห็นคนไข้หรือเราเห็นคนที่เรารู้จักเนี่ยบางคนดูแข็งแรงมากเหมือนคลิปเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้างในอาจจะไม่แข็งแรง
เลยฮะ
บางคนดูไม่ค่อยแข็งแรงบางทีอยู่ไปนานกว่าเราอีก <laughs> ร้อยหนึ่งยังอยู่เลย
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าภาพที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยเวลาเราดูเรื่องสุขภาพเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้น
ค่ะ อ๋
ครับ
มีรายละเอียดในตับในไตในไส้ในพุงในร่างกายเราข้างในที่บางครั้งเราก็ไม่อาจจะรู้ได้แม้กระทั่งผมเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ ทั้ง อืมอืมค่ะ
ดูคุณหญิงด้วยตาเนี่ยหรือดูคุณดำรงด้วยตาเนี่ยเราก็ประเมินไม่ได้ลึกถึงระดับ
อืม
เคมีในเลือด
โอ
โอ้
ว่าร่างกายเนี่ยเริ่มต้นมีปัญหาหรือยังนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยครับ
้ อ๋
เวชศาสตร์ชะลอวัยครับ
เวชศาสตร์ชะลอวัยนี่คือชื่อ
อค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ชื่อที่เราเรียกสาขานี้
ครับ
ในปัจจุบัน
ค่ะค่ะไม่แต่ก็อย่างเห็น
ครับ
อาหารก็ดีใช่ไหมคะเขาเป็นคน healthy
อาหาร
ครับ
มาก
ระวังระวังเรื่องอาหารด้วยนะฮะ
ระวังอาหารมาก
อืม
ออกกำลังกายฟิตมากสองสามชั่วโมงนะทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
วิ่งมาราธอน
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืมทุกอย่างเลย
แต่เขาพูด
อืม
ยกเว้นแค่
มาคำ
ครับ
ค่ะ
ว่าผมไม่ต้องการเรื่องนอนมากนัก
ซึ่ง
อืม
เนี่ย
หญิงว่าคนใน
นี่แหละปัญหา
เขาเคยให้สัมภาษณ์ครับ
ปัจจุบันคนทำงานเนี่ยเขาไม่ค่อยแคร์เรื่องนอนคุณดำรงนอนวันละกี่ชั่วโมง
ครับ น่าต้องถามนะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวตรวจเลยดีกว่า
<laughs> จับตัว
จริงๆนะครับไอ้นี่ใช่เขาเปล่าไม่รู้ฮะ
ใช่ไหมคะก็ไม่ไม่ใช่ใช่เหรอคะ
น่าจะใช่มั้งนะครับนะครับ
ครับ
อ่าค่ะ
ผมเนี่ยนอนวันละห้าชั่วโมงซึ่งเป็นปัญหามาตลอดครับคุณหมอ
แล้ว
ครับ
นาฬิกาในร่างกายเนี่ยไม่ว่าจะยังไงนะห้าชั่วโมง
ครับ
ก็ตื่น
ปั๊บมันมันตื่น
อืม
อืม
แต่ว่ามันยังดีว่าลุกมาดูโทรทัศน์หรืออะไรแล้วมันไปต่อได้
อืม
อ๋อ
ต้องเรียนถามว่าเริ่มนอนกี่โมงครับ
นะฮะ
เริ่มเข้านอน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้นะฮะก็สักสามทุ่มไปนะครับคุณหมอ
ครับ โอ้
สามทุ่มแล้วตื่น
สวย
หัวค่ำเลยฮะเลยฮะ
ตีสองเหรอคะ
ครับ
ตีสองตื่นตื่นเลย
อ่าอันนี้
มีใครปลุกหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่มี
แล้วหลับต่อได้ไหมฮะ
แต่ต้องออกมาดูทีวีหน่อย
ครับ
บางทีมาตั้งแต่มาทำมองรอบด้านเนี่ยนะฮะมันก็ต้องนึกอะไรขึ้นมา
อ่า
อ่าอ่า
ได้ก็ส่งไลน์พรึดเขาจะ
อ่าอ่า
ตีสองก็ดิ้งดิ้งมา
งงว่าเออเขาจะ
อ่า
แล้วค่ะ
เขาจะต้องหาว่าดำรงนี่ยังไม่กลับบ้านหรือไม่เพิ่งกลับบ้านตีสองจะตื่น
ตีสอง แต่พอมาเดินมาทำนู่นทำนี่แล้วกลับไปนอนต่อได้
ตอนนอนต่อได้ครับถ้าโชคดีมีฟุตบอลที่ที่เราชอบเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า ยาวเลย
แล้วก็จะยาวเลย
ครับ
นะฮะ
เรื่องนอนนี่ต้องต้องเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นศิลปะเป็น
ค่ะ
อืมครับ
ศิลปะ ผมเชี่ยวชาญทางด้านนี้ศึกษาทางด้านนี้เนี่ยเรื่องเบาหวานเรื่องความดันเรื่องสุขภาพเรื่องวัยทองผู้ชายวัยทองผู้หญิงทุกอย่างส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นสุขภาพกายมักจะตรงไปตรงมา
ค่ะ ค่ะ
เรารักษาผลก็ดีขึ้นเรารักษาผลก็ดีขึ้น เรื่องการนอนเนี่ยในเมืองนอกเองในบ้านเราเองเนี่ยเวลาเราศึกษาเนี่ยแม้กระทั่งตำราเวลาผมไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าเป็นอาร์ตคือมันเป็นศิลปะ
เหรอคะศิลปะเหรอคะ
บางอย่างก็ไม่มีสาเหตุบางอย่างก็อธิบายไม่ได้แต่พอเราลงไปดูรายละเอียดเนี่ยมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องมากนะครับว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในสุขภาพเวลาเรารักษาคนไข้ให้แข็งแรงขึ้นเนี่ย การนอนนี่สำคัญสุดไม่ใช่สำคัญอันดับสองอันดับสาม
อ๋อ
เออครับ
เบอร์หนึ่งเลย
อ๋อ
ครับครับ
นะครับว่าในร่างกายเราเนี่ยผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าว่าสั้นๆว่าเรามีฮอร์โมนอยู่สองชุด นะครับชุดกลางวันกับชุดกลางคืนอ่าง่ายๆ
ค่ะ อาๆค่ะ
ชุดกลางวันก็จะหลั่งออกมาเพื่อซ่อมเอ้ยไม่ใช่เพื่อ กระตุ้นเพื่อให้คิดเพื่อให้ทำงานได้เพื่อให้ร่างกายเราสามารถดำเนินไปในแต่ละวัน
อาๆค่ะ
ชุดกลางวันเนี่ยจะหลั่งมาตอนพระอาทิตย์ขึ้น
อา
อืม
อ่าคุณดำรงก็หกโมงเช้าเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อาค่ะ
จนถึงหกโมงเย็น
อา
หลังตลอด
อาหลัง
ครับ
ชุดนี้เวลาหลั่งเนี่ยเราควรจะคิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ากลางวันเราเป็นคนอายุมากเรานอนอยู่บ้านแล้วเราก็หลับทั้งวัน
อาๆๆ
อย่างเงี้ยมีความสุ่มเสี่ยงที่เราอาจจะเป็นอัลไซเมอร์
อ๋อ
เป็นพาร์กินสันเขาถึงบอกว่าคนแก่อยู่บ้าน
อ๋อ ต้องให้ทำอะไร
ต้องใช้สมองบ้าง
เล่นไพ่บ้าง
มาเล่นไพ่เล่น iPad เล่นเกมคุยกันใช้สมอง
อา อา
อ่าอันนี้ชุดกลางวันนะ
ผมขอขั้นนิดนึงนะฮะการนอนกลางวันเนี่ยจำเป็นไหมมีประโยชน์ไหมเห็นก็ว่ากลางวันควรจะสักงีบหนึ่ง
ได้ครับ
อาๆๆค่ะ
จริงมีไหมครับดีไหมครับควรทำไหมครับ
อันนี้มีอันนี้มีการวิจัยในเมืองนอกเลยนะครับว่ามา support ว่าการนอนกลางวันหรือที่เรียกว่า
ครับว่า
power nap
ค่ะค่ะ
ครับ
วันหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงไม่เกิน
ครับ
อา
ครับ
ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์
ๆอ๋อแล้วช่วงเวลาไหนถึงจะ
อ๋อ อ๋อ
ช่วยให้สมองดีเขามีช่วงที่ในยุโรปเขาเรียกช่วงเซียสตา
เหมาะคะ
เซียสตาหลังอาหาร
อ่า
ค่ะ
กลางวัน
อ่าช่วงสวยๆคือกินข้าวกลางวันเสร็จ
อาหารกลางวันค่ะ ค่ะ
สักบ่ายโมงกินเสร็จเรียบร้อยทำโน่นทำนี่สักพักประมาณสักบ่ายสองปิดไฟสักหน่อยจะหลับก็ได้หลับตาก็ได้หลับจริงก็ได้ถึงสักสองครึ่งทั้งถึงบ่ายสาม
ค่ะ
ชาร์จสมองดีมาก
แม้กระทั่งไม่ได้หลับจริงเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ไม่ได้หลับจริงก็ใช้ได้ฮะ
อ๋อครับอ๋อ
เขาเรียกเป็นการนั่งสมาธิอ่า
อ๋อ
ครับ
บางทีเราสมาธิเรา
อ๋อ
meditate เราฝึกให้สมองเราเนี่ยได้พักผ่อนเหมือนกับแบตโทรศัพท์เราใช้มาทั้งวันเนี่ยเราปล่อยให้เหลือศูนย์แล้วเราไปชาร์จนี่มันเจ๊งนะ
นิ่งๆอา อ
ครับ
เราเหลือลงสัก
า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราชาร์จให้เป็นร้อย
ค่ะ อ
ครับ
การนอนกลางวันืนี่สำคัญ
ม
ครับ
แต่ถ้าเรานอนเยอะเกินไปจนเกินชั่วโมงหนึ่ง
อา ค่ะ
อาจจะส่งผลให้กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อ
แน่นอนเลยครับ
แต่หลายคนชอบบอกกลางวันนี่ไม่นอนดีกว่าเดี๋ยวกลางคืนนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับอา
อ่า
ถ้าอยู่ในหัวข้อชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมีประโยชน์มาก
ๆ
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งทฤษฎีที่ผมรับรองว่าดีแน่
อ๋อค่ะ อะฮะ
ครับ
คราวนี้ก็มาถึงชุดกลางคืน
ฮะ
ค่ะ
นะชุดกลางคืนก็คือหลังหกโมงเย็น
ค่ะ
หลังหกโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นอีกทีเนี่ยเป็นช่วงที่ฮอร์โมนอีกชุดหนึ่งออกมาทำงานแล้วเขาเรียกกะกลางคืน
อืม ค่ะ แบ่งกะกัน
กะกลางคืนนี่จะใช้สำหรับการซ่อม
อะฮะ
การสร้าง
อืม
การบำรุงการดูแลร่างกายมีตัวหัวหน้าใหญ่ก็ชื่อ growth hormone
ค่ะ
growth hormone
ค่ะ
growth hormone ก็คือฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต
เจริญเติบโตอือ
ครับ
เด็กๆมีฮอร์โมนตัวนี้เยอะ
ครับ
ๆค่ะ
ทำให้เราตัวสูง
ค่ะ
ครับ
ลูกเด็กเล็กแดงใครมีฮอร์โมนตัวนี้เยอะก็สูงใครมีน้อยก็เตี้ย
เออ
ครับ
ค่ะ
พอเราอายุเกินสิบห้าปีเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเด็กสุดในชีวิตตอนอายุสิบห้า
อ๋อ
ครับผม
หลังสิบห้าเนี่ยเขาจะหลั่งน้อยลงแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ไอ้ฮอร์โมนนี้ไม่ค่อยออกมาซ่อมแล้ว
ค่ะ
ใช่
อา
อ่า
แต่ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยมีประโยชน์มากไงอย่างคุณดำรงเนี่ย
ครับ
เราโอ้โหเราอยากได้อะ
อา
ยุคสมัยหลายพันปีเนี่ยมนุษย์เราไม่ต้องการอะไรหรอกนอกจากเป็นอมตะ
เออ ใช่อยากเป็นหนุ่มตลอดกาล
อ่าเขาถึง เขาถึงเรียก nickname ตัวนี้ว่าเป็นฮอร์โมนชะลอความแก่อันดับหนึ่งเลยเป็น
อ๋อ
king of hormone
ค่ะ
อืม
ฮอร์โมนตัวนี้เวลาหลั่งมาเนี่ยก็จะช่วย บำรุงกระดูกไม่ให้กระดูกพรุนความจำดีหน้าตึงผิวดี
อืมค่ะ
ผมดีเล็บดีข้อต่อดีกระดูกไม่ปวดทุกอย่างที่เราคิดออกว่าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยมักจะขึ้นอยู่กับตัวนี้เยอะ
Growth Hormone แล้วมันจะออกมา
นะครับ งั้นฮอร์โมนฮอร์โมนซ่อมเนี่ยเขาไม่ได้หลั่งทั้งวัน
อ๋อ ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเขามีเวลาหลั่งทุกวันเป็นเวลาจำเพาะของเขา
อะฮะ
คือช่วงประมาณห้าทุ่ม
ถึง
ถึงตีหนึ่งครึ่ง
โอ้โฮ พอดีพี่นอนเลย
โอ้พอดีผมเลยพอพอฮอร์โมน
นะ ผม
มา
นี้กลับบ้านนะผมตื่นพอดี
ผมนึงบอกคุณดำรงเมื่อกี้ว่าอ่าใช้ได้นะ
<laughs> เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
งั้นเวลาเรานอนเนี่ยเขาไม่ได้วัดที่จำนวนชั่วโมงการนอน
โอ้โหดีใจ
อ่าบางคนนอนสิบชั่วโมงนอนตีสี่ไปตื่นบ่ายสองตื่นนอนตีสามไปตื่นเก้าโมง
ครับ ครับ
มันได้พักร่างกายแต่สมองไม่ได้พัก
อา อ๋อ
อ่า growth hormone เนี่ยเราอยู่ดีเราจะมาหลับเลยแล้วเราจะได้เนี่ยไม่ใช่นะครับยากกว่านั้น
ค่ะ อ้อ
growth hormone ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาจะหลั่งตอนเราหลับ ลึกเท่านั้น
อืม
อ๋อต้องหลับสนิท
หลับลึก หลับลึกคือ
หลับสนิทหลับลึก
เมื่อกี้ที่คุณดำรงพูดดีคือหลับถูกเวลา
ครับ
ช่วงเวลาที่หลับแล้วชะลอความแก่คือหลับแล้วได้ growth hormone
อ๋อ
ค่ะ
มันต้องหลับก่อนเขาหลั่งไม่ใช่ไปหลับตรงห้าทุ่มเป้งแล้วเขาหลั่งพอดีไม่ได้
<chuckles> อ๋อ
เพราะคนเราเนี่ยกว่าจะหลับลึกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะหลังจากหลับไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็แปลว่าอย่างช้า สี่ทุ่ม
ใช่
สี่ทุ่ม
ช่วงเวลาที่สวยในการชะลอความแก่คือหลับสักสี่ทุ่ม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าย้อนไปหน่อยอย่างเช่นวัด หนองประพงสายวัดป่าผมเนี่ยลูกศิษย์วัดหนองประพงเนี่ยบทเรียนเนี่ยหลวงพ่อท่านจะเขียนไว้เลยว่าให้นอนสักสี่ทุ่มตื่นตีสองครึ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
และต้องตื่นมาแล้วนะพระวัดหนองประพงเนี่ยมาทำความสะอาดวัดทำอะไร
อ๋อ ค่ะ อา ๆๆ
ครับ
เมื่อก่อนไม่เข้าใจทำไมตื่นเช้ากันจัง
อา ทำให้ไม่เหนื่อย
แต่ตอน ตอนไปบวชปุ๊บไม่ง่วงฮะ
อ
อืม
แต่พอเป็นหมออยู่เนี่ยคนไข้เยอะๆเรื่องเยอะๆเนี่ยตื่นแปดโมงยังง่วงเลย
า ง่วง <chuckles> อ๋
ครับ
ฮะ
อ
พอได้ตรงนี้เนี่ยผมก็มาทดสอบทฤษฎีคำนวณวิจัยลงไปดูลึกว่ามันไม่ใช่เรื่อง ไสยศาสตร์แน่เลยมันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ก็ไปเจอว่า
ค่ะ
growth hormone อันนี้เนี่ยหลั่งมาตอนเราหลับ ลึก เพราะฉะนั้นหลับลึกก็คือช่วงที่เราไม่มีเรื่องคิด ไม่มีเรื่องเครียด
อืมอืม
งั้นอย่างดำรงเมื่อกี้บอกว่าทำรายการปุ๊บตื่นมาหัวแล่นส่งไลน์เลยผิด
อ๋อผิดเห
ผิดนะฮะ
ผิด
รอคะ
ตื่นขึ้นมาเดินเล่น เดินเล่น เดินจงกรม
อ๋อครับ
หรือเดินธรรมดาหรือนั่งเล่นๆได้
ครับครับ ดีจัง
แต่ถ้าใช้สมองไม่ได้
ครับ
อ๋
อ๋อครับ
ใช้สมองคือตื่นมาทำงานนี่ไม่ได้แล้ว
อ
ผมนี่หมอที่ผมพิสูจน์ได้กับตัวเองก็คือว่าการนอนเนี่ยพอตื่นมาเนี่ย
อืม ครับ
จะเกิดความคิดครีเอทีฟไอเดียอะไรได้โดยที่ตอนที่เราก่อนนอนเราไม่เคยคิดคิดนะ
พลุ่งพลุ่งพล่านเลยไหมคะ อ่า
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย
ต้องยกเครดิตให้กะกลางคืน
ฮะฮะ
อ่
อ่ากะกลางคื
มันจะ
า
น
มาตอนทุกทีเลยแล้วผมก็จะ
ใช่ครับ
จะรำพึงรำพันกับคนที่นอนด้วยว่าเออไม่เคยคิดเลยเนี่ย
ลำพึงลำพังคนที่นอนด้วยเลยเหรอคะ
ฮะฮะ
เออ เพราะฉะนั้นนะ
หมายถึงภรรยา
<laughs> อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าช่วงเวลาหลับที่ดีถ้าเป็นเด็กๆนะครับเด็กๆฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยการนอนก็คือเด็กต้องหลับเยอะกว่าเราเด็กๆต้องหลับประมาณสักสิบชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
งั้นก็นอนเราก็ให้เด็กนอนอยู่แล้วสองทุ่มก็ไปจนเช้า
อืม แล้ว growth hormone เขาออกมาตามเวลานี้ด้วยไหมคะ
โกรทฮอร์โมนของเด็กก็จะไม่เหมือนของเราเขาจะหลั่งเยอะกว่าเขาจะมีช่วงมาเป็นระลอกระลอก
อ๋อ อ๋อ
แต่ของผู้ใหญ่ในวัยเกินสักยี่สิบปีเป็นต้นไปเนี่ยการหลับนะครับก็ควรจะวันหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าอายุยี่สิบถึงสี่สิบควรจะหลับวันละแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงครึ่ง
แล้ว growth hormone ออกมาเท่าเดิมเหมือนกันไหมคะห้าทุ่มถึงตีสองตีหนึ่งเหมือนกันอ่าค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่แต่ถ้าเกินอายุสี่สิบต้องหลังวันไอ้ต้องนอนวันหนึ่งอย่างน้อยๆต้องเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง
ครับ
อ่าไม่งั้นอย่างคุณดำรงเมื่อกี้น้อยไปหน่อย
อ่
ครับผมก็พยายามอ
นะครับ
า
เนี่ยบางคนหลับเยอะไม่ได้ประโยชน์เพราะหลับผิดเวลาเราต้อง
ยู่นะ
ค่ะ
หลับให้ถูกช่วงเวลาว่าถ้าเราหลับถูกคือสี่ทุ่มเราไปตื่นเลยสักตีสองตีสามแล้วคุณดำรงตื่นขึ้นมาอย่างนี้เราได้โกรทฮอร์โมนไปแล้วชุดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับผม
ที่เหลือคือเรานอนเพื่อเราพักผ่อนร่างกายจิตใจ
ถ้าผมไม่นอนต่อเลย
ค่ะ
growth hormone ไม่ไม่ทำไม่มาแล้วใช่ไหม
ไม่มา
มาเหมือนกันแต่มาลูกเล็ก
อ๋อ
อ่า
อ๋อก็ก็ก็ยังมีใช่ไหมคะแบบนอนเป็นช่วงๆนี้ก็ยังพอได้
ใช่ครับ ก็ยังพอได้ก็ยังพอได้ก็เป็นการทดสอบภาวะว่าคุณดำรงยังมีเรื่องในหัวเยอะเกินไป
อ๋อ อ่
ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าเราต้องแบ่งกะให้ถูกว่า
า
ช่วงที่ฮอร์โมนซ่อมหลังเราต้องอย่าคิดเยอะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคนเราส่วนใหญ่ในปัจจุบันคนไข้ผมเนี่ยกลับไปถึงบ้านเนี่ยทำผิด
คือ
เอางานกลับไปด้วย
อ๋
อ๋อ
นั่งเล่นไลน์ใช้สมองเยอะ
อ นี่เราผิดกันทั้งทีมเลยนะคะเนี่ย
นั่งดูทีวีนั่งทำงานนั่งคุยงานเพราะมัน
นั่งดูทีวีนี่ก็ถือว่าทำงานนะฮะหมอ
เพราะใช้สมองนะฮะเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยง่ายๆครับผมสรุปให้ฟังง่ายๆว่ากลางวันใช้สมองเยอะๆคิดไปมากๆ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
พอเข้าบ้านปุ๊บหกโมงเย็นใช้ร่างกายเยอะๆเช่นออกกำลังหน่อยก็ได้
ครับ
อ่า
นั่งถักโครเชต์ก็ได้นั่งถักไหมพรม
ไม่
นึก
ก็ได้
ต้องคิด
ภาพไม่ออกเลยดำรงนั่งตักโคเชนี่นะ
อ่าอ่าทำ hobby เขาเรียก hobby ต่อจิ๊กซอว์
ดูหนังอะไรได้ไหมคะ
อะไรก็ตามที่ใช้สมองเยอะไม่ดี
ดูหนังแล้วต้องคิด
อ่าดูหนังไม่ไม่คิดก็มี
อ่า
นะ
ที่ที่จะเว้นจะเว้นดู
ต้องจรรโลงนะ ต้องจรรโลงนะดู
อ่าฮะ
เว้นดูสักอาทิตย์หนึ่ง
หนังดราม่าดูหนังตื่นเต้นร้องไห้แอคชั่นไม่ดีนะครับ
อันนี้ไม่ก็ไม่ดูอยู่แล้วฮะ ไม่ดูอยู่แล้วหนังพวกท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะ
ดูหนังอื่น ดูหนัง
ใช่
มีบาง
ญี่ปุ่น
ใช่ที่
ชนะนะเออหนังญี่ปุ่นนี่คิดมาก
<laughs> พี่เขาจะ <laughs> พี่ชอบดูหนังญี่ปุ่น
ไม่ได้ ไม่ได้อันนั้นอาจจะมากเกินไป
เอามากเกินไปใช่ไหมคะเขาบอกว่าคนหมกมุ่นเกินไปมันก็เสียสุขภาพจิตใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ฮะ ในเชิงสุขภาพเนี่ยความเครียดไม่ได้นับที่ความทุกข์นะครับ
อ่า
ความเครียดคือทุกอย่างที่สมองไม่ได้หยุดเช่นบางคนไม่ได้เครียดเลยแต่เป็นพวก perfectionist ทุกอย่างต้องสะอาดอันนี้ต้องระเบียบลูกไม่กลับบ้านพ่อไม่กลับบ้านสามีไม่อยู่
อ่าอ่า ตายละ เราเลยเนี่ย ค่ะ
ไอ้นั่นไม่ได้ดังใจคนนี้โทรมาปรึกษานั่นโทรมายืมเงินอะไรก็ตามที่มันฟุ้งในหัวเยอะๆเนี่ยทำได้ตอนกลางวัน
อ่า
พอเข้าบ้านปุ๊บต้องจบหมดเลย
หยุดเลย
อาจจะเปิด
ครับ
อ๋อ
เพลง เต้นรำนั่งคุย
ค่ะ
ทำทุกอย่างให้รู้สึกว่า peaceful หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าสงบ
สงบ
พอสงบเสร็จเนี่ยตอนหลับเนี่ยร่างกายจะลงไปหลับลึกเร็วขึ้น
อา
ถ้าเรื่องเยอะจะหลับไม่ค่อยลึกบางคนหลับไปตลอดคืนตื่นมารู้สึกเหมือนยังไม่ได้นอน
ค่ะ อื
แต่คนข้างๆบอกนอนได้ยินเสียงกรน
มอืม
อ่า
แต่ตัวเองบอก
อ๋อ ๆๆดูเหมือน
ไม่รู้นอนไปยัง อันนี้คือหลับตื้น
อ๋อเลยครับ
หลับ
อ๋อค่ะ
หลับตื้นก็ได้ growth hormone น้อย
ครับผม
อ่าหลับลึกก็ได้ growth hormone เยอะหลับลึกคือเข้านอนท่านี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตื่นมาที่อยู่ท่านี้
อ๋อ นี่ถือว่าลึกเลย
แปดโมงแล้วยังไม่ทันพลิกตัวเลย
นิ่งเลย โอ้โฮ
ไม่ได้ลุกไปฉี่เลย
อา
ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
อืม
วูบเดียวหายไปเลยนี่เขาเรียกหลับแบบมีคุณภาพมากอย่างนี้จะได้
ก่อนนอนนี่ออกกำลังกายได้ไหมคะ?
growth hormone เยอะ ก่อนนอนถ้าใกล้เกินชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ดีครับหัวใจจะเต้นไวหัวใจเต้นไวร่างกายสงบตรงนี้เต้นเยอะก็หลับไม่ลึกอีก
มีหลายคนก็ อ๋อ ค่ะ ๆ อา
อ่างั้นการหลับลึกนี่เป็นศิลปะ
อา
ต้องใช้หลายวิธีในการหลอกล่อร่างกายเพราะเขาใหญ่กว่าเราเขาเป็นเจ้านายเรา
ค่ะ
เราจะให้เขาหลับลึกเนี่ยเราต้องมีแนวทางให้เขาสงบนะอาบน้ำแต่งตัวปิดไฟมืดเสียงไม่ดังร่างกายดีแล้วค่อยๆ
โอ้
landing ลงไปพอฮอร์โมนหลั่งมาครบอย่างนี้คุณดำรงคุณหญิงเองทุกปีก็คนอื่นเขาแก่กันปีหนึ่งเราจะแก่ครึ่งปีอาจจะแก่สองเดือนเพราะความแก่หรือสุขภาพข้างในไม่ได้แปรตามพศเกิด
อ๋อ นี
เหมือนอย่างเคสเมื่อกี้ว่าเขาอาจจะแข็งแรงข้างนอกอย่างที่เราเห็น
่ ค่ะ ค่ะเนี่ย He died too young ก็
ครับ
ใช่
คือ
ฮะ
แต่ฮอร์โมนข้างในเนี่ยเขาซ่อมแซมไม่ดีหัวใจก็ถึงทำงานไม่เหมาะสม
ตายก่อนวัยอันควรอืม ค่ะ
แล้วก็บางครั้งก็เกิดหัวใจวายไปซึ่งเราพบบ่อยครับบางครั้งก็คนสนิทกันแข็งแรงมากเราไม่คิดว่าคนเนี้ย
เออ โอ้เนาะ วิ่งอยู่บนลู่วิ่ง
ใช่
เสียเลย
เหมือนนักฟุตบอลเหมือนกันนักฟุตบอลเยอะแยะเลยเตะบอลอยู่ในสนามแล้วหัวใจวาย
อ
ล้มตายไปมี
ล้ม
า
ครับ
ตายไปนะครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้ดีจังนะคุณคุณหญิงและคุณหมอผมขออนุญาตถอดเทปนี่ลงพิมพ์ในหนังสือผมนะครับ
ค่ะ
โอ้ย
คู่สร้างคู่สมเลย
นะครับนะฮะขอ
ยินดีฮะ
นะคะ
คุณ
ยินดีฮะ
นี่
กีรติกรถ่ายรูปภาพนี้ไว้ด้วยนะฮะ นะฮะดีนะมีคุณค่ามากเลย
<laughs> คุณหมอคลิปคุณหมอนี่คนดูเป็นล้านนะคะแล้วเรื่องการ
ฮะแล้วมัน
ขอบพระคุณ
นอนเนี่ย
มันเอาไป
นะ
ค่ะ
ใช้กับตัวเองได้จบรายการนี้ใช้ได้เลย
อา
ครับ
นะกลับบ้านนี้ใช้ได้เลย
คืนนี้กลับไปนอนเลย พี่ต้องนอน
นะครับ
พี่ต้องหยุดดูหนังญี่ปุ่นพักหนึ่ง แล้วก็
หยุดกระตุ้นหยุดกระตุ้นสมอง
หยุดแน่หยุดแน่เพราะพี่ต่อต้านเรื่อง
แล้วก็
ต่อต้าน
วอลเลย์บอล
รอต่อต้าน
ต่อต้าน
นะฮะ
เปลี่ยนชาติอื่น
ต่อต้าน
แล้วก็นอน
ชาติอื่น
สี่ ทุ่ม <chuckles> ตื่นตีสอง
ครับ นอนสี่ทุ่ม
ตีสอง
แล้วก็ห้ามไปคิดงาน พี่ต้อง
ใช่
เออ
ส่งไลน์
ตื่นตีสองนั่งเพลินๆนะลงเปิด
อานั่งเพลิน ๆ
โอ้มันทำไม่ได้นะมันคุณหมอฮะมันทำมาอย่างนี้ห้าสิบปีแล้วตั้งคือชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่ทำทีวีเนี่ยมันนอนมันนอนน้อยอย่างนี้จริง
เพลงนะเปิดเพลง จนมันลื่นๆครับ ครับ
ค่ะ
ๆแล้วพอมันตื่นแล้วมันคิดอะไรไม่ได้มันก็ต้องรีบทำทันทียิ่งมีไอ้เครื่องพันอย่างเงี้ยแท็บเล็ตเนี่ยนะ
ครับ อืม ใช่อันนี้คือปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เราแก่ไวนะ
อุ๊ยจริงเห
เออ
ในปัจจุบัน
รอคะ
จริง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 
ก็เราต้องติดงาน
หลายคนคนไข้ผมแม้กระทั่งพ่อแม่ผมเนี่ยนั่งเล่นไลน์ก่อนนอนเนี่ยโอ้โหตัวเสร็จเลยนะฮะ
ฮะฮะ
อ๋อ เหรอคะ
ครับผม
ในห้องนอนเนี่ยต้องไม่มีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์
อยู่ห่างๆอยู่ห่าง
อ๋อครับ
ใช่ไม่มีทีวีไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์ไม่มีอะไรเลยเข้าไปคือไปนอนน่ะ
ๆ
ครับ
อย่างมากเต็มที่ก็นั่งคุยกัน
อืม
ครับ
ได้แค่นั้นแหละและร่างกายจะดีขึ้น
อา อ๋อ แล้วต้องมืดด้วยใช่ไหมคะ?
นี่ยังไม่นับถึงประเด็นเรื่องคลื่นไฟฟ้าที่กระตุ้นสมองอีกนะ
อ๋อ เหรอคะ
มันอยู่ที่ไหนฮะอันนี้ใช่ไหมฮะอยู่ในนี้ฮะ
ที่กระตุ้น ใช่โทรศัพท์
โทรศัพท์กับพวกไอ ไอทั้งหลาย
ไม่ควรเอาไว้ในห้องนอนใช่ไหมคุณหมอเนี่ย
โทรศัพท์ควรจะไปชาร์จห้องอื่น
อ๋อเหรอคะ
แล้วไปซื้อนาฬิกาปลุกธรรมดามา
อ๋อ
แล้วหมุนให้มันปลุกซะเพราะหลายคนชอบสวนกลับมาว่าเอ๊ะอย่างนี้ต้องมันต้องใช้นาฬิกาปลุกผมบอก
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
ไม่ใช่
เผื่อมีคนติดต่อยี่สิบสี่ชั่วโมง
นั่นน่ะสิ
ก็โทรเข้าโทรศัพท์บ้านเนาะ
โทรศัพท์บ้าน
โทรศัพท์บ้าน
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ
อ่า
ใช่ต้องกลับต้องกลับไปโอ
เดี๋ยวนี้
s สกูลหน่อยฮะ
ครับผม
อ่าไม่งั้นจะได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันหน้าไม่เด้งแบบคุณหมอนะ
อันนี้หน้าเด้งทั้งคู่ฮะพิธีกรทั้งคู่
นะนะ อันนี้เด้งไปเด้งมาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องการนอนสำคัญที่สุด
สำคัญมากครับ
อาหารการกินอะไรพวกนี้ยังเกี่ยวข้องด้วยไหมคะก็เสริม
ก็เป็นปัจจัยรองลงไปปัจจัยรองลงไปซึ่งทุกอย่างสำคัญหมดสุขภาพนี่เราต้องทำทุกอย่างนะครับ
อืม เป็นองค์รวม
คงไม่มีแบบทางโกงว่าเรากินน้อยแต่เราออกกำลังเยอะหรือเราออกกำลังแล้วเราไม่อยากกินการลดน้ำหนักหรือการดูแลสุขภาพนี่สรุปแล้วไม่มีทางโกงต้องทำทั้งหมด
อ่าหญิงเคยได้ยินว่ามันมีพวกวิตามินทานให้แบบนอนหลับสนิทให้มันสารหลั่งอะไรอย่างพวกนี้มันมันช่วยจริงๆไหมคะคุณหมอ
ครับ อ่ามันก็มีตัวช่วยครับตัวอย่างง่ายๆเช่นตัวที่ทำให้หลับลึกได้เป็นการช่วยกระตุ้นหน่อยในการบำรุงคือเมลาโทนิน
อ๋อ เมลาโทนิน
เมลาโทนินนี่ก็คืออยู่คนละกลุ่มกับยานอนหลับยานอนหลับนี่คือตัวโกงกินปุ๊บหลับปั๊บ
อ๋อ
ตัวโกง
อ่าตัวโกงคือสมองยังฟุ้งอยู่เลยกินปุ๊บตับ
อ๋อบังคับให้หลับ
ที่เขาเรียกแวเลียมอะไรเนี่ยนะฮะไม่ไม่ควรกินนะฮะ
หลับ อ่า หลายชนิดซึ่งกินช่วงที่เราเครียดมากมีคนเสียมีคนไม่หรือเรารู้สึกทุกข์มากช่วงนั้นกินได้แต่ถ้าเรากินตลอดในอนาคตบั้นปลายอาจจะก่อให้เกิดสมองเสื่อม
ครับ อ๋อ
ซึ่งไม่ดี
อ๋อ
ครับ
มันเหมือนกับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะต้องเพิ่มจำนวนแกรมขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ถูกต้องร่างกายก็จะลื้อก็เลยต้องกินเยอะ
ครับ ครับ
ไม่มีทางโกงนะฮะสุดท้ายก็ต้องมานั่งปล่อยวางทำตัวผ่อนคลายแล้วก็เข้านอนให้ดีใครที่อยู่หรือทางบ้านแล้วนอนไม่ดีนั่นคือสัญญาณเริ่มต้นของโรคภัยไข้เจ็บ
เออๆอ่าค่ะ
คนที่ดีคือเขาก็หลับป๊อกไปเช้าตื่นมา
อืมอืม
คนนอนได้นี่ถือว่าเป็นคนสุขภาพเยี่ยมทีเดียว
อ๋อ
ครับ
นะครับ
แต่เมลาโทนินนี่คือทานได้
ก็ไม่ใช่ทุกคนจะทานแล้วดี
อ๋อเหรอคะ
การนอนนี่ผมบอกว่าเป็นศิลปะเพราะบางคนทานแล้วอาดีถ้าเราลองทานดูแล้วไม่ดีคือเราก็ต้องหลับเอง
อืมค่ะ
นะครับแต่อย่างน้อยๆก็เบากว่ายานอนหลับเพราะถือว่าเป็นวิตามิน
อ๋อ อ๋อเป็นวิตามินไม่มี
เป็นวิตามิน
แต่เขาบอก
ผลข้างเคียงอะไรใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าตื่นมาตอนดึกแล้วอยากให้นอนหลับให้ดื่มนม
อุ่น
อุ่นๆจริงไหมครับ
นมอุ่นๆก็มีสารเมลาโทนินนี่แหละ
ๆอ๋
อ๋อครับ
ซีโรโทนินเมลาโทนินจะอยู่
อ
ครับ
ในนมอุ่นๆจะอยู่ในช็อกโกแลต
ครับ ครับผมครับ
จะอยู่ใน
อ๋อ
black chocolate อะไรอย่างนี้เป็นต้นการทานก็ทำให้รู้สึกว่าเราสงบขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็ลื่นลงไปหลับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เรารวมเรารวมไว้นะฮะการอดนอนมากๆหรือ
ค่ะ
ครับ
นอนน้อยทำให้ลดอ้วนแล้วลดยาก
ครับ
เสี่ยงเบาหวานความดันสูง
แน่นอน
เหรอฮะ
แน่นอน
แน่นอน
อันนี้แน่นอนเปล่าฮะ
แน่นอน
ทำให้เซ็กเสื่อมเนี่ย
ใช่เลย
โอ้นี่กังวลที่สุดเลยค่ะ
โอ้นี่
ใช่เลย
มันมีอยู่
อันนี้ช่อง
ไป
ในนี้
Family ไหมฮะหรือไง
อาจจะช่อง
ไม่ใช่มันมี
อัน
Family เลย
อยู่ในนี้
นี้ต้องย้ายย้ายเปลี่ยนไป
<laughs> ติดเรท
ช่องกลางคืน
สมองไม่จำเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยที่คุณหมอพูดสมองไม่
ติดเรทค่ะสมองไม่จะ
ใช่ครับ
จำหัวใจวาย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ครับ
อันอื่นไม่กลัวเลยกลัวอันเมื่อกี้อย่างเดียว
เพราะเมื่อกี้สรุปให้คุณดำรงฟังว่า growth hormone เนี่ยเขาเป็นพระราชาในการคุม
อ่า
พอเขาไม่หลั่งมาคราวนี้หัวใจก็ทำงานผิดร่างกายก็ไม่หลั่งฮอร์โมนวัยทองก็มาเร็วร่างกายก็เริ่มแก่ผมก็เริ่มงอกไปโอ้วนไปกันใหญ่
ค่ะ โอ้ไปหมดเลยจากการนอน
สุดท้ายนอนไม่ได้สัก แป๊บเดียวเนี่ยเราไปดูโอ้โหเฮ้ยทำไมดูแก่จัง
โอ้
เราพอเรานอนได้สักพักหนึ่งกลับมาก็เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นนายลาจันดาสนี่รู้เรื่องนี้ช้าเกินไป
ทั้งๆที่
อืม
เสียชีวิต
จบ เอ็มไอ ที จบมหาวัดเนี่ยนะฮะ
เนาะเนาะนี่จริงๆแล้วคนมีความรู้หลายๆคนเนี่ยละเลยเรื่องการ
ครับผม ครับ
ครับ
พักผ่อนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ สำคัญมากสำคัญมากครับ
อย่างที่คุณหมอแอมบอกมาเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ความรู้มากๆต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณหมอแอมคุณหมอ
ครับผม
เดี๋ยว
ตนุพลวิรุณหการุณ
แก้ไขนิดนึงเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องดูหนังโป๊ญี่ปุ่นเซ็กเสื่อมเนี่ยก็จะนึกว่าดำรงเนี่ย
ค่ะ แหมรีบ
อะไรอยู่กับนี่นะฮะ
เออ
รีบแก้ตัว
คุณหมอคิดดูคนอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยอายุ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปูนนี้แล้วเนี่ย
ยกตัวอย่างให้ทางบ้านฟัง
มันหยุดไม่ได้แล้ว
หยุดไม่ได้แล้ว
ย้ำเข้าไปอีก
ต้องเอาไปเจาะเลือดหน่อย
ย้ำเลย
ต้องขอยืมไปเจาะเลือดหน่อย
เลือดบ้าฮะ มีเลือดบ้าอยู่ครับ
ครับ
อยากจะไปเผยแพร่มันขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอแอม
สวัสดีครับโอ้ขออนุญาตเอา
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ลงหนังสือนะฮะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
เป็นสาระมากเลยครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณหมอครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณพี่ดำรงด้วยค่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายมองรอบด้านกันค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีจ้า